ส่องอันดับโลกวอลเลย์บอลหญิงไทย โปรแกรมแข่งเนชั่นลีก 2024 แข่งตอนไหน ในตอนนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหลังจบภารกิจต่างๆ ทั้งการแข่งชิงแชมป์โลก การคัดเลือกโอลิมปิก โดยได้ให้นักกีฬาเดินทางไปรับใช้สโมสรต้นสังกัดเป็นที่เรียบร้อย ดังนั้นหลายคนอยากทราบว่าทัวร์นาเมนต์ในระดับโลกของทีมชาติไทย ที่มีการคิดคะแนนเพื่อลุ้นโอกาสสุดท้ายอันน้อยนิดที่จะได้ไปโอลิมปิก แต่เมื่อมีโอกาสเราก็ต้องพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ล่าสุดจากอันดับโลกที่ทางเว็บไซต์วอลเลย์บอลได้อัปเดตล่าสุด ทีมสาวไทยของเรายังคงรั้งอยู่ในอันดับที่ 13 ของโลก อันดับโลกวอลเลย์บอลหญิงล่าสุด อันดับ 1 ตุรกี 397.46 คะแนน อันดับ 2 สหรัฐอเมริกา 358.62 คะแนน อันดับ 3 บราซิล 352.55 คะแนน อันดับ 4 เซอร์เบีย 350.86 คะแนน อันดับ 5 อิตาลี 338.97 คะแนน อันดับ 6 จีน 329.65 คะแนน อันดับ 7 โปแลนด์ 327.89 คะแนน อันดับ 8 โดมินิกัน 308.86 คะแนน อันดับ 9 ญี่ปุ่น 305.09 คะแนน อันดับ 10 เนเธอร์แลนด์ 287.94 คะแนน อันดับ 11 แคนาดา 265.66 คะแนน อันดับ 12 เยอรมนี 228.36 คะแนน อันดับ 13 ไทย 222 คะแนน อันดับ 14 เบลเยียม 199.57 คะแนน อันดับ 15 ฝรั่งเศส 184.99 คะแนน อันดับ 16 เปอร์โตริโก 177.67 คะแนน อันดับ 17 อาร์เจนตินา 177.17 คะแนน อันดับ 18 สาธารณรัฐเช็ก 171.96 คะแนน อันดับ 19 ยูเครน 171.30 คะแนน อันดับ 20 บัลแกเรีย 165.39 คะแนน อันดับ 21 เคนยา 162.42 คะแนน อันดับ 39 เวียดนาม 94.82 คะแนน อันดับ 40 เกาหลีใต้ 93.72 คะแนน ส่วนโปรแกรมสำคัญที่ทีมชาติไทยจะลงแข่งขันปิดท้ายก่อนตัดคะแนนเพื่อหาทีมเข้าสู่การแข่งขันโอลิมปิกนั่นก็คือวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 ซึ่งจะแข่งขันในเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมปี 2024 ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก .com ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ